เบื่อเกมผีวันนี้เรามาชงชากันดีกว่ากับเกม How to Make a Cup of Tea วิธีชงชา หนึ่ง แก้ว กด play ไปเลยครับ เออสุดท้ายนี้เราก็ไม่ต้องเล่นเกมผีสักวันหนึ่งมันก็เป็นอารมณ์ที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย เขาบอกว่าอะไรเนี่ย Turn the kettle on kettle คืออะไร อันนี้นะครับ น่าจะเป็น kettle เนี่ย กดยังไงเออโอเค Get the tea bag tea bag อันนี้หรือเปล่า tea bag โอเคครับ Put the tea bag in the cup เอ่อ cup อยู่นี่ครับ โอ้ ทุกอย่างมันก็ดูแบบสบายใจ เพราะเราไม่ต้องเล่นผีแล้ว Get the kettle โอเคครับ หยิบมา Pour the water into cup feel ดีจริงๆเลย Stir the tea เอ่อ คนชา คนเลย ดุกดิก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  เฮ้ยพร้อมทานเลยครับ <laughs> ใครวะ ไม่มีใครกิน remove tea bag เอาออกมา เอาไปทิ้งถังขยะ โอ้โห ไม่มีเลย เอ้ย อยากได้ชาเย็น อ๋อ อันนี้นึกว่าเป็นน้ำแข็งปะโถ pick up sugar อ่า โอเคครับ ใส่ไปเลย Get milk โอ้โห มี milk ด้วย ชาอะไรน่าจะเป็นชานมหรือเปล่าเนี่ย มีนมอย่างเงี้ย Pour milk in cup โอเคครับ ใส่ไปเลย Stir tea คนอีกรอบหนึ่ง กินได้เลยเหรอ Leave with the tea ออกมาจากห้องพร้อมกับ tea อ้าวทำไมออกมาจากห้องแล้วยังเจอนี่อยู่ล่ะ Turn the kettle on อ๋อ โอเคครับ กาน้ำเปิดอีกรอบหนึ่ง โอ้ เกมกระตุกนิดหน่อยนะครับ Get the tea bag เอา tea bag มา อันนี้ใช่ tea bag หรือเปล่า ไม่ใช่ เอานี่ tea bag ตกอยู่ ใช่เปล่า โอเค เก็บ tea bag ขึ้นมาจากจากพื้นจากฟลอร์อะไรเนี่ย Put the tea bag into the cup อ๋อใส่เข้าไปอีกแล้วเหรอครับ เกมมีอาการกระตุกนิดหน่อยนะครับ Get the kettle Pour water into the cup โอเคครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม คนชา เฮ้ย แก้วแรกเรากินไปแล้ว ตาแข็งแล้วยังเนี่ย <laughs> เอ้ยอันนั้นเป็นกาแฟ เอ้ย หรือว่าชาก็ตาแข็งวะ ช่างมันเถอะครับ remove tea bag เอาออกมา Get sugar เอ่อ อันนี้อะไรอ่ะ อาหารหมาเหรอ Pick up dog treat เออ น่าจะใช่ sugar sugar มันไม่ได้อยู่ในนี้เหรอ sugar อยู่ไหนล่ะ ไม่มีอ่ะ ในนี้มี sugar ไหม เฮ้ย มันไม่ใช่ sugar ตะกี้มันอาหารหมา จะดีเหรอ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้า อาหารหมาก็ได้วะ <laughs> ลูกค้าเขานะเขาไม่รู้หรอกมั้ง อ่า มิวใส่นมด้วย ชานมเหมือนเดิมนะครับ คนชา โอเค เออ ออกมาจากห้องพร้อมกับชา มาแล้ว สวัสดีครับ คุณลูกค้า โอ้โห ทำไมเก็บของอย่างนี้ล่ะ Turn the kettle on เอ้ย ทำไมดนตรีมันเร็วขึ้น เอ้ย kettle อยู่ไหน ไม่มีอ่ะ อันนี้หรือเปล่า เอาออกมา ไม่มี kettle อ่ะเหลือนี้เป็น kettle ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ Turn on soda fountain อันนี้มันเครื่องกดโซดานี่ กดได้ไหมอ้าว กดได้ <laughs> มั่วแล้วเนี่ย Get the tea bag เอาขึ้นมา Put the tea bag into the cup โอเคครับ ใส่เข้าไป Get the kettle อันนี้มันไม่ใช่ kettle เนี่ย มันผิดนะเนี่ย รู้ไหม แต่ไม่เป็นไรครับ ไหนๆก็เล่นแล้ว Pour water into cup ใส่ไป อันนี้เกมสร้างมาดีเลยใช่ไหมครับ ทำไมดนตรีมันพังไปหมดเลย Stir tea คนชาอีกแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ ชานมใช่ไหม Remove tea bag เดี๋ยวเราต้องไปเอานม Get sugar sugar อยู่ไหนอะไม่มี sugar แล้ว อุ้ย นี่ไง ตู้เย็น เฮ้ย อันนี้มันหมา Put sugar into the ใช่เหรอ อันนั้นมัน อันนั้นหมานะ <laughs> ใส่หมาเข้าไปเลย Get milk เอานมหก ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผม เอ่อ เอานมให้นะครับ โอเค <laughs> ลูกค้าแล้วจะไม่รู้ครับ ลูกค้ารออยู่ข้างนอกหรือเปล่า Pick up tea แล้วก็ออกจากห้องไปกับชา โอเค ไปต่อ เราทำไปกี่แก้วแล้วเนี่ย สามแก้ว เอ้ย เปลี่ยนไฟเหรอ ไฟเหลือง เออเขาแบบเป็นไฟแบบไฮโซอะไฟเหลืองอะ Turn the kettle on โอ้โห มีคนถือ ไม่น่าใช่คนนะ น่าจะเป็นแบบที่วางหรือเปล่า ที่วางกาน้ำเออ เออ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ อ๋อ tea bag โอเคครับ เออ ฉันนั่งอยู่นะ อุ๊ย อันนั้นเหมือนเป็นคนจริงด้วย เอา tea bag อ๋อ นี่น่าเป็นเพื่อนเราหรือเปล่า ที่คอยสอนเราทุกอย่างเนี่ย สวัสดีครับ Put in tea bag Get the kettle kettle อ๋อ นี้ ขอยืมหน่อยนะครับ Water into the cup คนชา Remove tea bag มันก็เหมือนเดิมนี่นา Get sugar เฮ้ย นี่เหรอ โอ้ยยืมหัวหน่อยนะ I can eat sugar with both hand ฉันกิน sugar ได้สองมือเลย Get milk Pick up milk โอ้มาเสิร์ฟนมเหรอครับ ฉันเป็นคนส่งนมนะ นมฉันอร่อยมาก เฮ้ยทำไมมันนมฉันอร่อยนี่มันแปลกๆนะ <laughs> Stir tea คนชาอีกแล้วครับ เอ่อ ลูกค้าว่าไงบ้างครับข้างนอก เอ่อ ก็ ไปเสิร์ฟได้แล้ว <laughs> อ่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว คนนั้นไม่มาแล้ว แล้วทำไมดนตรีเป็นอย่างนี้ล่ะ Turn on kettle เราทำแบบเร็วๆแล้วกัน tea bag นี่มันเกมยังสร้างไม่เสร็จหรืออะไรเนี่ย Stir tea อ๋อคนชาก่อนลืม ดึบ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  remove tea bag แล้วก็ sugar ใส่เข้าไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกมกระตุก โอ้โหทำไมห้องมันไกลขึ้นล่ะ หรือว่าเขาเปลี่ยนห้องแล้ว แบบ The Sims ไง ขยายขยายร้าน Get milk เฮ้ย ตัดภาพยังไม่เสร็จ <laughs> โอ้มีไม่ถูกนะครับโอ้ไกลด้วย โอ้ย ทางนู้น ใส่เข้าไปเลย คนชา อุ้ย กระตุกแล้วเนี่ย เกมกระตุก เอ้า คนชา คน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 จ้องไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหาย รีบวินาที ออกเลย เฮ้ย รอบนี้ออกได้ เอาชามาให้ฉัน อ๋อ ลูกค้า ลูกค้า เราจะได้เจอลูกค้าแล้วครับ ไป สวัสดีครับ เอ้า ไอคนที่สอนเราชงชานี่ ใช่ไหม
Why, thank you.
ทำไม ขอบคุณ <laughs> เสียงกินเสียงดื่ม
That was the best cup of tea I've had in five thousand years.
นี่เป็น ชาที่ดีที่สุดเลย ในรอบห้าพันปี เฮ้ย
While you're here, look at what I've been working on.
นายอายุ ห้าพันแล้วเหรอ ทำไมนายอยู่ที่นี่ล่ะ คืออะไร นี่ไม่ใช่เกมผี แต่นี่คือเกมอะไร <laughs> ผมคิดว่าเกมเขาสร้างเสร็จแล้วนะครับตะกี้ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเหตุจงใจนะครับ แล้ววันนี้เราก็ไม่เข้าใจเลยครับว่าเกมที่เราเล่นเนี่ยมันคืออะไร ก็คือเกมชงชาอย่างนั้นเหรอ <laughs> หรือว่าเราถูกขังมาอยู่ในนี้ ห้าพัน ปีเหมือนที่คนนั้นบอก ไม่น่าใช่นะ เขาเพิ่งจะสอนเราชงชาไม่ใช่เหรอ เอาเป็นว่าถึงเกมนี้ไม่ใช่เกมผีนะครับ แต่ก็มีเหตุการณ์หลอนๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยครับแหมนึกว่าจะรอดจากเกมผีแล้วนะครับ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ กับช่อง BosChoo ที่ไม่มีเกมผี เพราะว่าช่อง BosChoo ตอนนี้ก็ยังอยู่กับ horror game series เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าเกมจะน่ารักแค่ไหนยังไงก็ต้องมีความน่ากลัวหรือความหลอนอยู่แล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะลากันด้วย sugar นะครับที่รูปร่างคล้ายๆอาหารหมานะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นน้ำตาลสำหรับคลิปนี้ How to make a cup of tea และผมบอสชูจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องบอสชูมาเป็นพวกเดียวกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ